สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องพี่ไอเดียกับน้องไอรินอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องดูโทรศัพท์ก็เลยไม่ได้ มาถ่ายคลิปกันด้วยนะคะ วันนี้พี่ไอเดียกับช่อง น้องไอรินนะคะ ก็จะมาชวนน้องๆมาแต่งหน้านะคะ ก็เริ่มเลย ก็ไม่รู้ว่าจะแต่งได้ไหม ก็อยากลองคลิปเฉยๆเลย <laughs> นี่เนาะก็ได้แล้วนะคะ พอดีแล้วนะคะ ก็ สีชมพูเนาะ นี่คือหน้าปัดแก้มนะ ก็เปิดออกก็ กลิ่นหอมมากเลยนะคะ
พี่เป็นคนถ่ายเขียนไป
ก็จะทาอีกนะ
ไม่ต้องถ่าย
แก้มแดงคะ แดงแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าจะแดงไหม นี่เนาะก็แดงแล้วเนาะ ก็ มาทาตรงนี้นะคะ นี่เนาะก็ได้แล้วนะคะ พอเราก็จะมา ทาลิปนี้ไหม <laughs> ไม่เอานะคะ ก็มาทาตานะ ดื่มไปมาทาคิ้ว ทาคิ้ว ก็ ทาเลยเนาะ ได้ยัง โอเคก็จบคลิปนะยังไม่จบหรอก แล้วก็ทา ตา เปิดไม่ได้แน่เลยอะ เดี๋ยวพี่มิว ที่พี่มิวเป็นพี่ของเรานะคะมาเปิดให้อะ พี่มิวมาเปิดให้หน่อยนะคะให้พี่มิวเปิดอันนี้ให้อะเปิดไม่ได้ มันแน่นเกินนะ อยากดูหน้าพี่มิวไหมคะน้องๆ ถ้าอยากดูก็กดไลค์ให้ด้วยนะคะก็จะให้ดูนะคะพี่ก็ ยืนอยู่ตรงนี้ตัวนั่งไม่รู้ มาผิดอันก็ทาสีขาวเนาะ แต่ยัง โคตรสวยอันงามเลิศนะคะ อ้าวผิดลิปนะ พี่ทาผิดลิปอะนะมันต้องลิปแบบนี้ นะคะก็จบคลิปกันแล้วนะคะ จบคลิปจากช่องพี่ไอเดียกับน้องอลิศนะคะ ก็ถ้าอยากพิมพ์นะก็พิมพ์ไม่เป็นก็ให้พี่เขาพิมพ์ให้นะคะพิมพ์ว่า น้องพี่ไอเดียกับน้องอลิศนะคะเมื่อกี้พี่พูดผิดขอโทษนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย